สวัสดีค่ะ Dang Ladda Channel ชวนมาทำเมนูจากสายบัวอะไรดีนะวันนี้เราจะทำเมนูผัดสายบัวใส่ปลาทูค่ะ สายบัวของเราได้มาจากตลาดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเราแช่ตู้เย็นไว้ เสร็จแล้วก็เอามาหักแบบว่ากรอบน่ากินมากๆ หักเสร็จก็เอาไปล้างไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาปลาทูมาทำการแกะแล้วแต่ชอบนะคะ เราจะใช้มีดในการช่วยแกะแล้วก็เอาก้างเขาออกให้เรียบร้อยนะคะ เอาเฉพาะส่วนเนื้อ วันนี้ก็ใส่ไปทั้งหมดสามตัวค่ะ นี่แหละค่ะ แกะเรียบร้อยใส่จานพร้อมอันต่อไป หอมกระเทียมพริกนะคะตำให้เรียบร้อย ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปตามชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ผัด พริกจากหอมผัดกระเทียมของเราให้มันหอมกรุ่นใส่ ปลาทูลงไปผัดได้เลยค่ะ พอทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันหอมดีละ นี่เลยนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้ปลาทูของเราหอมๆแล้วก็ขอเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปลาทูของเราจะได้ไม่แห้งจนเกินไป ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มปรุงรสนะคะ ตามชอบเลยของเรานะคะ จะใส่เป็น หอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะคะ เพื่อให้ผัดของเรามันกลมกล่อมมากขึ้น ตามด้วยน้ำตาลอีกสักนิดหน่อยพอค่ะ แล้วเราก็เหยาะตามด้วยซอสนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ เรียบร้อยคลุกเคล้าให้ปลาทูเข้ากับเครื่องปรุงรสเลยค่ะ ลำดับต่อไปเราจะเอาสายบัวของเรานะคะ ที่ทำการล้างสะอาดเรียบร้อย เปิดไฟแรงๆได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เอามาผัดเข้ากับปลาทูของเราได้เลย ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราสามารถปิดฝานะคะ เพื่อให้ผักของเราสุกเข้าที่เข้าทางได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะกำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดฝาไฟแรงได้เลยนะคะ ช่วงนี้ แป๊บเดียวค่ะสายบัวของเราสุกง่ายค่ะ นี่แหละค่ะสุกเรียบร้อยแล้วผัดสายบัวของเรา นะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอม ต่อไปเราจะปรุงความหอมเพิ่มด้วยกระเพราค่ะ แล้วใส่กะเพราเข้าไปกำใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปผัดให้เข้ากันกับสายบัวของเรา กลิ่นหอมมาก ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนของการทำผัดสายบัวใส่ปลาทูเรียบร้อยค่ะ เมนูนี้รับรองว่ากินกับข้าวสวยอร่อยมากๆ ตักใส่จานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเตรียมจานมา เตรียมตักได้เลยค่ะ พร้อมกับกินตอนร้อนๆ อร่อยมากๆ พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟผัดสายบัวใส่ปลาทู ถ้ามองว่าคลิปนี้น่าสนใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณที่รับชม แกะผัดสายบัวใส่ปลาทู กับ Dang Ladda Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ